เอาครับมาชมกันครับ รอบนี้แข่งกัน 2-2 ครับ นะครับ พี่เขามาขอแก้มือน้องมังกรครับ ว่าน้องมังกรพี่ขอแก้มือหน่อยเขาว่างี้ครับ
พี่ตามผมมา
อ้าว ไม่ต้องตามกัน แยกกันยิงเลย อ้าว เลยครับนี่คือการแข่ง 2-2 ครับ อยู่ไหนเนาะอยู่ไหนเนาะอยู่ไหนเนาะ อ๋อมาโอ้ยืนรอครับโอ้โหต้องยืนรอเลยอ่ะ อ้าวโดนเหมือนกันครับ
พี่ช่วยผม
เอาก็มือออกลูก โอ้โห
พี่เก็บไว้ว่าผมพี่เก็บไว้ว่าผมอย่างนั้นแหละ
อ้าวเอาตั้งถือที่พ่อจะถ่ายลูกอ้าว โอเคครับ มาชมกันต่อครับน้องมังกรโดนไปครับ1 เม็ดครับพารา1 เม็ดแล้วครับ นี่คือการแข่ง 2-2 ครับ โอ้ทางโน้นนี่ทางโน้นก็ว่าเขาเอาคนระดับตึงๆมาแข่งกับน้องมังกรเลยนะครับ น้องมังกรบอกว่า ตึงไม่กลัว กลัวตึงตึงเขาว่าอย่างงี้ครับโอ้โห
หูเต้
โอ้ของจริงครับของจริงผมไม่ยิงกระจาย <laughs> โอ้ยิงกระจายครับพี่ว่าแตงกิ้วแตงกิ้วแตงกิ้วครับ ครับถ้าหนูไม่งอแงหนูก็จะเล่น แบบฟรีสไตล์ได้ ครับ มาชมน้องมังกรต่อครับ นี่คือการแข่งแบบ 2-2 นะครับ แข่งแบบ 2-2 นะครับ พี่เขามาขอแก้มือครับมาขอแก้มือน้องมังกรครับ ชมกันต่อครับ
เฮ้ยเดี๋ยวผมดูทางนี้
น้องมังกรเก็บไปหนึ่งแล้วเก็บหนึ่ง แบ่งกันคนละหนึ่งมาแล้วมาแล้วเจอแล้วครับเจอแล้ว คนนี้ต้องยิงใกล้ๆนะ จุดอ่อนของเขา เพราะว่าถ้ายิงไกลๆเขาจะแม่นเพราะเขาเล่นในคอม อ้าว นี่แหละมังกรทองบุรีรัมย์นี่คือของจริงนี่คือน้องมังกรทองบุรีรัมย์นะครับ เก็บไป1 เม็ด
อย่างนั้นแหละพี่โคตรตึง
ของจริงของจริงของจริงครับตอนนี้น้องมังกรครับทีมน้องมังกรครับ นำไปเลยครับ2-0ครับน้องมังกรทองบุรีรัมย์นะครับ ให้เสียงภาษาไทยโดยคุณพ่อครับ
เอ๊ะ เออจืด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 
ของจริงของจริงของจริง
โอ้ยพี่มันเหม็น
ขอบคุณสปอนเซอร์นะครับ
โอ้สะบัดหน้าเลย
ขอบคุณสปอนเซอร์นะครับขอบคุณ FC ที่ส่งเสื้อมาให้2 ตัวนะครับ ขอบคุณมากมายครับขอบคุณมากมายครับ น้อง พี่อยู่ข้างล่างเดี๋ยวน้องอ๋อวิ่งผ่านใครเมื่อกี้ <laughs> ผ่านตัวเพื่อนตัวเอง ครับชมกันต่อครับ อย่าไปอยู่ข้างบนมากนะเดี๋ยวก็สอยร่วงเหมือนมะม่วงตกจากต้นไม้นะ อยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหน ระวังระวังระวังก็สอยร่วงเหมือนมะม่วงตกจากต้นไม้ มาชมกันต่อครับ น้องมังกรถ้าเล่นกับคนนี้น้องมังกรต้องเข้าไปชิดตัว เพราะจุดอ่อนของเขาคือการถูกประชิดตัว พอดูเกมแล้ว อ้าวมาครับ เก็บไปหนึ่งครับ เอาไปหนึ่งเม็ดพารา ของจริงนี่คือของจริงนี่คือน้องมังกรทองบุรีรัมย์ เอาเหลืออีกคนหนึ่งครับ
ชนะแล้ว
เรียบร้อยของจริงของจริงของจริง ครับตอนนี้ครับทีมน้องมังกรนำไปแล้วนะครับ3-0นะครับ น้องมังกรทองบุรีรัมย์นะครับ โอ้โหเห็นเป็นหมอกขาวนั่นจะหมอกอะไรทั้งที่บ่ใช่หน้าหนาวจิบชาในสายหมอก จึงจึงจึง นะครับ ก่อนที่จะมาชมกันนะครับ เข้าไปใน YouTube นะครับ แล้วเข้าไปกดติดตามในช่องชาญพนมรุ้งบุรีรัมย์ด้วยนะครับ
น้ำยอ
ขอบคุณมากนะครับกดไลค์กดแชร์นะครับกดปักตะไคร้
แล้วก็สักตะไคร้แล้วก็ปักตะไคร้ให้ผมด้วย
เอาตะไคร้ครับเรามีตะไคร้เอาตะไคร้มาต้มแก้โควิดนะครับ อ้าวอยู่ไหนครับอยู่ไหนครับ แหมของจริงเนี่ยคือนี่คือของจริง ของน้องมังกรต้องตีประชิดเลยคนนี้จุดอ่อนของเขาคือการตีประชิด คือการยิงระยะเผาขน ยิงใกล้ๆ อยู่ไหนครับอยู่ไหนครับ อยู่ไหนครับเจอแล้วครับ เจอแล้วไปเลยลูกไปเลย เดี๋ยวชมคลิปยาวๆนะครับคุณพ่อจะไปลงในช่อง YouTube นะครับ โอ้โหรุมครับรุมครับ โอ้โหของจริงของจริงของจริงย่อยยับย่อยยับของจริงนะครับ
ครับ ค่ะ
ตอนนี้ครับมาชมเกมต่อครับตอนนี้3-1แล้วนะครับ โอ้โหน้องมังกรบอกว่า แม่มันจริงๆครับ คนมาท้าน้องมังกรนี่เยอะมากๆเลยนะครับ เยอะจนแบบว่าโอ้โหเล่นไม่ไหวครับ
พี่ตามผมมาพี่ตามผมมาผมตามพี่ไปก็ได้
ไปเลยไปเลยไปเลยตามพี่ไปเลย อ้าวมาแล้วนั่นอ้าว พี่เขามาขอแก้มือครับ บอกว่าวันนี้ขอแก้มือน้องมังกรสักหน่อยครับ ขอแก้มือสักหน่อย จะได้นอนหลับครับจะได้นอนหลับฝันดีนะครับ เมื่อวานแข่งแพ้นอนละเมอครับ พี่ว่านอนละเมอครับวันนี้ต้องมาแก้มือครับจะได้นอนหลับฝันดีนะครับ อ้าวพี่ใจเย็นใจเย็น อ้าวไปใกล้ๆเลยตรงเนี้ย ขยับใกล้ๆแล้วเอาไข่ไปให้เขากิน2 เม็ด อ้าวนะครับชมกันต่อครับโอ้โห โอ้โหชุลมุนชุลมุนวุ่นวายชุลมุนวุ่นวายครับชุลมุนวุ่นวายชนะ ตึงจึงจึง thank you thank you thank you นะครับไปกดไลค์ในช่อง YouTube ชาญพนมรุ้งด้วยนะครับ ขอบคุณมากมายครับขอบคุณมากมายนะครับของจริงของจริงของจริง โอเคครับมาชมกันต่อนะครับ4-1นะครับ4-1แล้ว4-1เกมครับ นี่คือการแข่งนะครับนี่คือการแข่งนะครับ ไม่ได้มาเล่นขำๆนะครับนี่คือการแข่งครับ แข่งแบบชิวๆ ไปเลย ลงหนูลงข้างล่างพี่อยู่ข้างบนไป เอาครับ ครับไม่รู้ว่าวันนี้พี่เขาจะมาแก้มือได้สำเร็จหรือเปล่าครับ ถ้าแก้มือไม่สำเร็จคืนนี้พี่เขาต้องนอนละเมอครับ ต้องถ้าไม่อยากนอนละเมอต้องกินกาแฟจัก3 แก้วครับ
เฮ้ยเอ้าเฮ้ยแกเล่นระเบิด เอา
อ้าวครับอ้าวกลัวแพ้ครับ
เฮ้ยแกเล่นระเบิดเอา
กลัวแพ้วางระเบิดเลยครับ
เขาห้ามเล่นระเบิดไอ้หนู
โอ้โห โอ้โหครับกลัวแพ้ครับโอ้กลัวแพ้ครับ โอ้พี่บอกว่า
เดี๋ยวคุยเลยบอกแค่นี้แหละห้ามเล่นระเบิดอ่ะ
พี่ก็ว่า ไม่ไหวไม่ไหว
ไอ้หนูไอ้คนขี้โกงไอ้คนขี้โกงประเทศ
พี่ก็ว่าอยากชนะนะอยากชนะทำไงก็ได้อยากชนะเขาว่า
ไอ้คนขี้โกงประเทศ
โอ้โห อยากชนะใช่ไหม
อยู่ไปก็ไม่เจริญหรอก
อยากชนะใช่ไหมอยากชนะใช่ไหมเอาพาราไปกิน3 เม็ด
อยู่ไปก็ไม่เจริญหรอก
นี่แหละของจริงนี่คือของจริงนี่คือน้องมังกรทองบุรีรัมย์นี่คือราชาฟรีไฟครับแหม เอาเรือดำน้ำมาด้วยเลยไหมบอกเขา ลองถามเขาสิเอาเรือดำน้ำไหม2 ลำ
บอกแค่นี้แหละ
แถมให้ <laughs> ต่อให้ <laughs>
คือแบบมันเล่น
มาครับน้องก่อนนำ5-1ครับ
ระเบิดมันผิดกฎนะน่ะ
นี่คือของจริงครับของจริงของจริง
ไปออกข้างนอกไปไอระเบิดชั่วไอระเบิดไม่มีใครรัก
พูดเพราะๆนะครับพูดเพราะๆนะครับ ครับออกสื่อครับอย่าพูดไม่เพราะนะครับออกสื่อครับผม
ก็ มันเล่นระเบิดก่อน
ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรครับ มาชมกันต่อนะครับนี่คือน้องมังกรทองบุรีรัมย์และทีมนะครับ
คนกระจอก คือแบบทุกคนคือคนกระจอกเท่านั้นที่จะเล่นระเบิดคือเขากระจอกมาก
มาชมกันต่อครับไม่พูดครับไม่พูดครับ มาชมกันต่อนะครับ ออกสื่อครับออกสื่อครับ แข่งครับตั้งใจแข่งครับอ้าว
เล่นระเบิดคือเล่นระเบิดกลับอะ
ไม่ต้องเล่นไม่ต้องเล่นลูก
เอาให้แตกเอง อย่างชอบเลยพี่มาช่วยผมหน่อย
<laughs> โยนระเบิดไปโดนเองครับ โดนตัวเอง
อย่างชอบเลยพี่ช่วยผมก่อนน้อง พี่ชายชายแสบ
ไอพี่ยิงก่อนพี่ยิงก่อน
อย่างชอบเลยแต่เงินมี 3,000 เงินพอซื้อนี่อยู่
ยิงนะโยนระเบิดไปโดนตัวเองครับ
โอ้
นี่คือของจริงครับโยนระเบิดโดนตัวเองครับน้องมังกรทองบุรีรัมย์ครับ
ชนะ แต่ชนะแบบไม่ต้องทำอะไรเลยอ่ะ คนเล่นระเบิดก่อน
นะครับมาชมกันต่อนะครับ6-1นะครับน้องมังกรทองบุรีรัมย์นะครับราชาฟรีไฟนะครับโอ้โห โอ้พ่อนี่ภาคเหมือนแข่งเรือยาวเลย <laughs> อันนี้เล่นเกมนะพ่อนะโอ้โหจะภาคเหมือนแข่งเรือยาวไม่ได้นะ มาชมนะครับน้องมังกรทองบุรีรัมย์และทีมนะครับ นี่คือการแข่งแบบ 2-2 นะครับ ไม่ได้แข่งเล่นๆนะครับ อ้าวตั้ง ice wall นี่มันงานมอเตอร์โชว์ ice wall ครับ มอเตอร์โชว์ครับตั้งอย่างเดียวครับ ตั้งไปตั้งมาคนอื่นวิ่งมาสอยมะม่วงซะ ไปเลยครับ น้องมังกรต้องเก็บไปต้องเก็บนะ ไปเลยไปเลยเร็ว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 
เสร็จแล้วเหรอชนะแล้วเหรอ
อ้าว ยังไม่ได้ยิงเลยจะได้อีกแล้วของจริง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 เอ้า
ดู ละกัน
เป็นไงครับราชาเป็นไงครับ
คือแบบมันก็ง่ายเกินอ่ะนะน้องๆ
เอ้ยน้องๆด้วย <laughs> ราชาช่วยรอหน่อย อ๋อ โอ้ถอยก่อนถอยก่อนอ๋อเอาถ่ายครับโอ้โห โอ้ของจริงครับของจริงครับโอ้ของจริงเต้นอีกแล้วครับเต้นอีกแล้ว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 โอ้โอ้ โอ้สุดยอดสุดยอดโอ้สุดยอด ของจริงของจริงของจริงเอ้าของจริงอีกแล้ว ของจริงอีกแล้วครับโอ้โห นี่คือน้องมังกรทองบุรีรัมย์ครับนี่คือราชาฟรีไฟครับ โอ้โห น้องมังกรทองบุรีรัมย์โอ้โห ของจริงของจริงของจริง การันตีโดยคุณพ่อนะครับขอบคุณสปอนเซอร์นะครับจากคุณพ่อนะครับ ไม่ว่าจะเป็นบัตรเติมเกมนะครับไม่ว่าจะของทุกอย่างนะครับ thank you thank you thank you.